สวัสดีครับ วันนี้เรามาทางอำเภอพยัคฆ์นะครับ จังหวัดมหาสารคาม มาจากสุรินทร์ระยะทางประมาณสามสิบห้ากิโล วันนี้จะมาตัด ไอเขาเรียกว่าต้นถ่อนนะครับ ภาษาอีสานเขาเรียกต้นถ่อน แต่ภาษาไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับ เพื่อจะเอาไปให้ช้างกินนะครับ มากันสองคนนะครับ วันนี้มากับ พ่อควานนะครับ พ่อควานพลายงามครับ วันนี้มีแม่แม่ เอฟ ซี หนึ่งท่านที่พยัคฆ์บอกว่าให้ไปตัดหญ้าด้วยนะครับ ตัดหญ้าฝากแม่พลายสีดอคำนะครับ แล้วก็พลายภูพานนะครับ ครับลงมาแล้วครับหนึ่งกิ่ง อีสานเขาเรียกว่าต้นถ่อนนะครับ ตัวนี้ ช้างจะกินดีนะครับ เป็นยาด้วยนะครับ นี่ลงมาแล้วนะครับ ระวังตกนะครับพ่อควาน <laughs> เพราะเรายังไม่มีหญ้านะครับ ยังไม่มีหญ้าปลูก เราต้องจำเป็นออกมาหาตะเวนหานะครับ หาหญ้าเพื่อจะไม่ให้ ช้างนะครับ